ทั้งบ้านทั้งรถเอาอะไรไม่ทันเลยฝนก็ตกมาเรื่อยๆรถตัวออกไม่ทันสักคันเลยเนี่ยน้ำมาภายในห้านาทีเร็วมากที่กัดบ้านสูบนะคะ ตอนนี้พี่กัดบ้านสูบน้ำมาเร็วมากฝายขาดขอความช่วยเหลือด่วนด้วยนะคะทั้งบ้านทั้งรถคนติดอยู่ในบ้านเต็มค่ะเพราะว่าน้ำมาภายใน30นาทีเองค่ะเก็บอะไรไม่ทันเลยตอนนี้อยู่ชั้นสองแล้วค่ะแบตก็จะหมดกู้ัยมายใครที่ติดต่อนหน่วยกู้ภัยได้ให้มาเข้ามาช่วยบ้าน อยู่ในบ้านเยอะมากค่ะทุกหลังคาใครประสานใครประสานที่ใครประสานไปที่หน่วยกู้ภัยได้นะคะขอความกรุณาต,ติดต่อให้หน่อยนะคะตอนนี้คนติดอยู่ในบ้านเยอะมากค่ะน้ำมาเร็วมากค่ะรถตู้อะไรเอามาเอา,เอาไม่ทันกำแพงบ้านไปหมดแล้วค่ะตอนนี้ ขอความช่วยเหลือใครก็ได้ค่ะติดต่อกู้ภัยได้ให้ช่วยมาช่วยที่บ้านสูบหมูเก้าด่วนเลยค่ะแบตบจะหมดแล้วนะคะ<อ>ไม่ยังยงออกกําลังายโอ้ซางหมันเคียงไม่ยังก็เอาอยัางบ่ได้แล้วตอนเนี้ยข้อมันซื้อไม่ได้ก็ซื้อเอาเอาตัวเองให้หลอดนี้ก่อนนะ 30นาทีท่วมชั้นหนึ่งไปแล้วค่ะเรียบร้อยตอนนี้ใครประสานหน่วยกู้ภัยได้ให้ติดต่อมาหน่อยนะคะบ้านสูบหมู่เก้าค่ะนายกจรูนพาณิชคนติดอยู่ในบ้านเยอะมากค่ะตอนนี้ขอความช่วยเหลือมาให้ให้หน่วยงานไหนก็ได้ค่ะมาเอาคนออกจาก ออกจากในบ้านก่อนนะคะเพราะว่าบ้านชั้นหนึ่งะคะเขาออกไม่ได้แล้วะค่ะตอนนี้ใครที่กําลังดูอยู่ขอความกรุณาประสานงานให้หน่อยนะคะไม่หรอกยยที่อไปนึงนึกว้าเขาลนึนึงเขาหนึงนึกอ้ยังไปบากก่อนเขาเ ใครที่กาลังดูอยู่ช่วยประสานงานให้หน่อยนะคะตอนนี้ขอความกรุณามากๆค่ะคนติดอยู่ในบ้านเยอะมากตอนนี้ขึ้นไม่ได้เลยขีมบานขีมนันบรลเลียยังแล้วกําแพงบานอย่าพุ่งเข้ไปพมดแล้วกําแพงบานหัวบานฝ้าบานไปหมดแล้วตอนนี้นะหน่วยงานไหนก็ได้ มาช่วยหน่อยนะคะป้าเค็กไปได้ล่ะนั่นป้าเค็กอยู่ในบ้านสันคิมต้นไหลมต้นทาบ้านนีอบอฝนก็ตกมาเรื่อยๆบ้านสูบบ้านสูบพิกัดบ้านสูบหมูเก้าค่ะพิกัดบ้านสูบหมู่เก้าตำบลน,น้ำสวยค่ะขอความกรุณานหน่วยงานไหนก็ได้ค่ะรีบม,มาเอาคนออกจาก ออกจากภายในบ้านด่วนเลยค่ะตอนนี้ตอนนี้น้ำมาเร็วมากค่ะสาสนาทีนี่ท่วมชั้นหนึ่งไปแล้วนะคะเนี่ยก่อนละอย่ยงทีแล้วเดียอิจุ ไม่มีว่าจะลดไม่มีว่าจะหยุดฝนก็มาเรื่อยๆค่ะใครสามารถติดต่อหน่วยงานให้ความช่วยเหลือได้ขอความการุณาติดต่อมาด่วนนะคะตอนนี้คนติดอยู่ในบ้านที่บ้านที่มีหลังคาชั้นเดียวนะคะเยอะมาก ไปชิคะห่วงหมดแล้วแม่บุมรถตู้คุณหุงอีสานก็ห่วงหมดแล้วค่ะขอความช่วยเหลือด้วยนะคะ আবা পাই হে এইবা চিত